สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ โอเคนะครับ ก็งานจบแล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับพี่ทำงานก่อสร้างนะ จุดหนึ่ง Motorola จุดหนึ่ง Gen สองแล้วก็ Gen สามนะ Gen สามพี่เขาเยอะเลยนะครับ นี่เพียบเลยนะครับ ก็ลง App Zello ไปให้เรียบร้อยนะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ มีถุงใหญ่ตัวนี้นะ ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสอง เครื่อง นะครับ ก็ใช้งานได้บ้าง ไม่ใช้งานได้บ้าง เราก็จะแจ้งไปนะครับ ว่าตัวไหนใช้ได้หรือเปล่า เราจะเช็คให้ก่อน โอเค เดี๋ยวมาเปิดของพี่คนนี้ดูนะครับพออันดูนะ ดูของผมเพียบเลย โอเค ผมเปิด ตัวนี้ก่อน นะครับ โอเค ผม on นะครับ ก็จะส่งคลิปนี้พี่ก็ด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ True เขาจะเข้าระบบแต่ใจเย็นนิดนึงเนื่องจากเออพี่อาจจะถนัดทางด้าน True push to talk ของเดิมนะ โอเค อันนี้เป็น App Zello นะครับ อ่า ตัวนี้มีตัวซิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมปลดล็อกก่อนนะครับ อ่า โอเค ปลดล็อกเสร็จปุ๊บนะครับ มา มันจะมีปุ่มสีเขียวสีแดงนี่คือปุ่มโทรเข้าโทรออกเนาะ ปุ๊บ บนปุ่มโทรออกสีเขียวมันจะมีเลขขีดอยู่นะครับเออกดตรงนี้เลยครับ กดตรงเลขขีดนะครับ มันจะมีปุ่มกดเข้าไปปุ๊บ นะครับ โอเค แล้วเราก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาใช้ลูกศร ลูกศรเลื่อนลงซ้ายขวาขึ้นบนนะครับ ลูกศรแหลมๆเนี่ย กดลงมาครับ เห็นไหม ไปทางนี้ ไปทางซ้าย นะครับ แล้วก็มาใช้เลขขีดเหมือนเดิม เพราะไอ้ตรงนี้มาอยู่ตำแหน่งนี้แล้ว มันมีตรงคำว่าตกลงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวกดลูกตรงนี้เลขขีดสีขาวนะครับ โอเค ปุ๊บ แล้วเลื่อนลงมา ใช้ลูกศรเลื่อนเหมือนเดิม มาหาคำว่า Zello ให้แถบเทาๆตรงนี้ปุ๊บ แล้วกดปุ่มตรงกลางนะ ตรงกลางก็คือตรงกลางระหว่างไอ้ลูกศรตรงเนี้ยสี่สี่อันเนี่ย กดเข้าไปเลยครับ ปุ๊บ มันจะเข้าระบบนะ รอแป๊บหนึ่ง โอเค เข้าระบบเสร็จปุ๊บ ผมเปิดตั้งเมาส์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นะครับ กดตรงลูกศรตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวเมาส์มันจะโชว์ขึ้นมานะครับ ให้เลื่อนเมาส์นะครับ เลื่อนเมาส์ ถ้าเลื่อนมาทางนี้ ทางขวา ทางซ้ายนะครับ โอเค เลื่อนเมาส์ขึ้นบนนะครับ ให้ตรงตำแหน่งห้อง กลุ่มที่ตั้งไว้นะ เห็นไหม โชควัดสันเนี่ยครับ โอเค ลูกศรไม่อยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ ให้กดปุ่มตรงกลาง ไอ้ตรงระหว่างตัวลูกศรสี่อันเนี่ยครับ กดตรงครับปุ๊บ เอาเข้าระบบเลย โอเค คราวนี้เมื่อเข้าระบบเสร็จปุ๊บนะครับ ลูกศรมันยังคาตรงนี้อยู่นะ เรา เราต่อไปเราจะไปกดคีย์ข้างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่ใช่ True push to talk นะครับ มันคนละระบบกันนะครับ ถ้าลูกศรไม่ตรงวงกลมตรงเนี้ยสีส้มครับ มันจะกดปุ่มตรงกลางนี้ไม่ได้นะ เนี่ย คีย์มันจะไม่ทำงาน ให้ขยับเลื่อนลงมาครับ ลูกศรเลื่อนลงครับ โอเค ตรงไหนก็ได้ มันจะเป็นตรงกลางก็ได้ครับ อ่า ตรงขอบขอบก็ได้นะครับ เมื่อลูกศรอยู่ตรงกลางวงกลมสีส้มนี้แล้วนะครับ ให้กดปุ่มตรงกลางสี่เหลี่ยมเนี้ย มันจะมีสี่เหลี่ยมนะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดคีย์ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมครับ โอเค ถ้าขยับไปทางนี้ เรามากดปุ่มตรงกลางปุ๊บ กดยังไงก็ไม่โดนนะครับ กดยังไงก็คีย์ไม่เข้านะครับ เราต้องขยับมาอยู่นี้ก่อน โอเค กด หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมครับ ก็จะมีเส้นสีเขียววิ่งเห็นไหมและไอ้วงกลมสีเหลืองจะกลายเป็นสีแดง ถ้าเราปล่อยปุ๊บ มันจะกลายเป็นสีเหลืองปกติ เมื่อเมาส์หรือลูกศรตรงตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ นะครับ แล้วเรากดปุ๊บ มันจะกลายเป็นสีแดงเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมโอเค ถ้าเราปล่อยปุ๊บ มันจะกลายเป็นสีส้ม มันจะไม่กดคีย์นะครับ แล้วเมื่อเวลาเครื่องดับเดี๋ยวรอดูเครื่องดับนะครับ เครื่องดับ เอ๊ะ เวลาเครื่องดับไปเพื่อนยังคุยกัน แล้วเราจะได้ยินไหมโอเค รอสักครู่นะครับ รอเครื่องดับก่อน ถือว่าเครื่องนี้ก็มาเยอะนะครับ น่าจะประมาณสักยี่สิบสอง ยี่สิบสองเครื่องนะครับ อันนี้อีกก็น่าจะเกือบสามสิบเครื่องนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ งานนี้ก็คือท่านใดที่ True Push to Talk เอ่อใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วยังมีตัวเอ่อเครื่อง True Gen สอง แล้วมันไม่สามารถใช้แอปสื่อสารได้ เคยใช้งานได้แล้วใช้ไม่ได้ก็มาลงแอปตัวใหม่เป็นแอป Zello นะครับ ก็เดี๋ยวผมจัดการลงให้นะครับ แล้วก็ <coughs> ตั้งค่ากลุ่มให้เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอตัวนี้ดับก่อน เวลาดับปุ๊บ เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ อ่ะ หน้าจอเริ่มเบาแล้วครับ เวลาสมมุติว่าเราใช้งานไปเราไม่ได้พูดคุย เราไม่ได้หยิบมาคุยเลย แล้วหน้าจอมันดับ เพราะหน้าจอมันอยู่ที่จะตั้งค่าประมาณสักสามวินะครับ ให้พี่เขากดปุ่มสีแดงนี่ฮะ ตรงสีแดงนี่คือปุ่มวางหู สีเขียวเป็นปุ่มโทรออก ให้กดตรงสีแดงครับ ปุ๊บมัน อุ้ย โทษที กดแรงไปนิดนึง มันจะออกเลย โทษที นะครับ อย่าไปกดแรงนะ กดทีเดียวพอนะ โอเค นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองดูให้มันดับใหม่ เดี๋ยวพี่เขาจะงง เพราะพี่เขาไม่เคยเล่น เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้มันดับก่อนนะครับ ท่านใดที่บอกว่า เอ้ย ผมไม่ถนัดปุ่มตรงเนี้ย ปุ่มสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย ผมจะย้ายคีย์ได้ไหม แจ้งมาได้ครับ ก็จะเป็นอีกค่าบริการอีกค่าบริการหนึ่งนะครับ ตัวลงแอปก็ค่าบริการหนึ่ง ส่วนย้ายคีย์ก็ค่าบริการหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกว่า คือปกติผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะ ไม่ค่อยได้ทำก็กลัวจะมีปัญหาเรื่องระบบเครื่อง แต่บางคนก็บอกว่าซื้อเครื่องมาหลายปีแล้วพี่ ไม่ต้องซีเรียสเลย มันก็ประกันศูนย์อะไรก็คงจะหมดไปแล้ว พี่ย้ายคีย์ผมเลย ก็แจ้งมานะครับ ถ้าไทยมีแอป Zello อยู่แล้ว แล้วต้องการที่จะย้ายคีย์ก็แจ้งมา เดี๋ยวผมย้ายคีย์ตรงนี้ให้ไปกดตรงนี้แทน แทน แทนไอ้ปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ มาใช้ตรงนี้เป็น พี ที ของ True Push to Talk แทนนะครับ ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ก็ปกติก็ไม่ค่อยอ่ะเดี๋ยวรอดับดับครับ หน้าจอดับครับ เพราะบางทีถ้าเราคุยกับเพื่อนเสร็จปุ๊บ เราไม่ได้กลับมาคุย มันจะดับไปอ่ะกดหนึ่งทีครับ นะครับ กดหนึ่งทีปุ๊บ มันจะกลับมาหน้า Zello เลย แต่ลูกศรหายไปนะครับ ให้พี่เขากดปุ่มตรงกลางนี่ครับ นะครับ เห็นไหมกดกลางปุ๊บเดี๋ยวกดคุยเลย อ่า มันกดกดซ้ำกันไปครับ รอครับ รอจังหวะครับ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ เมื่อเรากดตั้งหนึ่งทีให้ลูกศรมันโชว์ขึ้นมาแล้วเราถึงจะกดไปนะครับ เมื่อหน้าจอมันดับ กดกดปุ่มสีแดงตรงนี้ ตึ้งหนึ่งทีปุ๊บให้หน้าจอแอป Zello มันติดขึ้นมา กดตัวนี้หนึ่งทีปุ๊บให้ลูกศรโชว์ แล้วกดอีกทีเพื่อกดคีย์เห็นไหมครับ เห็นไหมถ้ากดเบิ้ลๆไม่ได้นะครับ ก็กดก็คือกดเลยนะครับสักครู่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์โอเค เดี๋ยวผมดูนะครับ ดูที่ลูกศรจะดับไหม เป็นการตั้งค่าให้ใหม่นะครับ ตั้งกดวางหูเพื่อเปิดหน้าจอให้กลับมาเป็นหน้าจอเซลของ Zello เลยไม่ต้องไปเข้าหน้าจอหลักนะครับ เป็นของ Zello เลยนะครับ แล้วก็กดหนึ่งทีกดไปเลยนี่ครับนี่ครับกดไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ ไม่ต้องไปกดครั้งที่สองนะถ้ากดที่สองมันจะซ้ำกันนะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ ถึงไอ้ตรงนี้มันจะหายไปลูกศรจะหายไปให้กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมส่งคลิปให้พี่เขาดูนะครับ โอเค True Gen สองทั้งหมดประมาณสามสิบสี่ตัวล็อตนี้ก็จบนะครับ ท่านที่มี True Gen สองและอยากจะแอปใช้งานของเอ่อ True Push to Talk มันปิดไปก็มาใช้ Zello ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ท่องเที่ยวก่อนแก่ฝากกดไลค์กดแชร์เอ่อเที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ